สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Stick War Legacy นะครับผม เล่นแบบไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินภารกิจที่ 55 และ 56 นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูภารกิจที่ 55 ก่อนนะครับ ภารกิจที่ 55 นะครับ เอาชีวิตรอดให้ได้ตลอดทั้งคืน kytchu หัวหน้ากองรบอาชิดอนนะครับกำลังเดินทางมา โอเค เอาชีวิตรอดให้ได้จนกระทั่ง kytchu เดินทางมาถึง เราจะได้เจอกับกองทัพของซอมบี้ครับ เราจะ control ได้แค่ Spearton และ Swordsward เท่านั้น อ่ะ จัดไป โอเค เอา skin ออกนะครับ เพราะว่าเราจะเล่นแบบไม่อัพ ไม่ซื้อ ไม่สกินนั่นเองนะครับ เป็นการท้าทายตัวเองนะครับ เอาใจน้องๆที่ชอบเล่นแบบ hardcore นั่นเองนะ เป็นสาวกเกมนี้แบบ hardcore นะครับ โอเค ไปลุยกันเลยเดี๋ยวผมเอาชีวิตรอดให้ได้จนกว่าจะพ้นคืนนี้ไป มีเราจะได้เล่นเป็น kytchu ด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราก็จะต้องใช้ kytchu ในการชนะแหละ แล้วก็หลักๆก็คือใช้ kytchu บวก Castle อาชิดอนนะครับ เราต้องยิงแม่นๆหน่อยนะ เพราะเราจะบังคับ kytchu นะครับ ถ้าเรายิงไม่แม่นนี่ก็เหมือนกับว่าไม่มี kytchu นั่นเอง เพราะฉะนั้นภารกิจก็คือครับเราบังคับ kytchu แล้ว ยิงให้แม่นเข้าไว้ ตี ตีสองทีแล้วถอย ตี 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 ถอย จุกเอาดีกว่ามั้ง มันจะมีตัววิ่งเร็วตัววิ่งช้านะครับไอ้พวกนี้นะ ไม่ใช่วิ่ง มันจะมีตัวเดินเร็วเดินช้า จุกถอยออกมาครับ ขึ้นบนลงล่างแบบนี้ ไอ้ตัวเดินช้าเนี่ยจะโดนเราตีหนัก โอ้โห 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 อาจจะตายได้ โอเค กลับบ้านครับ ทุกคนกลับบ้านให้หมด kytchu จะรับศึกกับ Castle อาชิดอนเอง ยิง ยิง โอเค อย่าให้เขาตีหลัง kytchu ได้นะ มันเจ็บนะครับ damage มันแรง นี่แหละ ยืนประมาณนี้แหละ ยืนประมาณนี้ ยิงประมาณนี้ครับ เอาผีผุด ผุดขึ้นมาได้ หยอดหยอด อย่าให้เขาเข้าหลัง kytchu ได้ พยายามหันหน้าสู้เข้าไว้แบบนี้ โอ้ Spearton ซอมบี้ มันแทงให้เพื่อนมันว่ะ โดนทีละ160นะ แทงได้ก็แทงครับ แทงไม่ได้ก็แล้วแต่ โชว์160ไอตัวเลือดไม่ถึงครึ่งเนี่ยจำเป็นที่เราจะต้องฆ่าเขาให้ได้ อย่าให้มันเข้าหลัง kytchu ได้ครับ แล้วหลังจากนี้ก็เราจะเก็บเอง Castle อาชิดอนไม่ต้องช่วย เอาปะโทโผล่มาได้ซะได้ กระโดดมา กระโดดมาไม่ทันมอง ตายไป ชึก ตายไป ตายไป มากันอีกแล้วครับ มากันไม่หยุดไม่หย่อน ถอยเข้าบ้านก่อนครับ ประหยัดทรัพยากรมนุษย์เอาไว้ แล้วเราเอาเขามาตั้งรับตอนที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น อย่าให้มันเข้าหลัง kytchu ได้ พยายามอยู่หน้าไว้ kytchu จะได้เสียพลังไม่เยอะครับ ถ้ามันเข้าหลัง kytchu เมื่อไหร่นี่เจ็บ หมายถึง kytchu อะเจ็บ มันไม่เจ็บหรอก มันจะไปรู้สึกอะไร มันเป็นซอมบี้ มาอีกแล้วครับ ยิงหน้าไว้ อย่าให้มันเข้าหลัง kytchu ได้ มันเข้าหลังทำไมเพื่อน โอเค ผมตั้งรับครับ ไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผนกลางอากาศ ตายไป เฮ้ย ต้องตั้งรับแล้วล่ะ ไม่งั้นมันตีเราเละ โอ้โห kytchu ยังไงครับ ยังไม่ตายเดี๋ยวก่อน โอ้โห พี่เข้ามาเยอะ พี่ก็โหดเดี๋ยวก่อน โอ้โห เดี๋ยวใจเย็น โอ้โห พลัง kytchu เหลือนิดเดียวเอง เราสู้ได้ไหมครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไหวไหมครับ ไอ้ที่นอนๆอยู่เนี่ยของมันทั้งนั้นเลย โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวก่อนนะ สงวนทรัพยากรมนุษย์เอาไว้ครับ สงวนเอาไว้ครับผม เอา Castle อาชิดอนออกมายิงครับ แล้วก็สร้างซอสวาดเพิ่มขึ้นด้วย อุ้ย เมื่อกี้บุกมาแบบไม่ทันตั้งตัว ยิง เอ้าชนะแล้ว โอเค โห นึกว่าจะไม่รอดนะครับเมื่อกี้ kytchu นี่เกือบตายเลยทีเดียวนะ ถ้า kytchu ตายไปนี่จบนะครับ ไม่น่าจะชนะได้นะ โอเค ก็จบไปนะครับผม เดี๋ยวเราไปภารกิจต่อไปเลยนะครับ โอเค 55 ก็จบไปแบบขวัญหนีดีฟอร์นะครับผม ไปดู 56 กันเลยนะครับ ภารกิจที่ 56 นะครับ 3 barricade มีหินกั้นอยู่ 3 หินนะครับ 3 ที่กั้น เราจะเจอกับ tier 2 borderland frame feeder ก็คือ สกินไฟอัพ 2 นั่นเองนะครับ ทั้ง 2 ฝ่ายควบคุม unit ได้ทุกประเภทนะครับ ไม่อัพ ไม่ซื้อ ไม่สกิน ลุย เฮ้ยผมทำลายรูปปั้นฝั่งตรงข้ามนะครับ ไม่มีอะไรมาก ถ้าเล่น barricade นะ ตีครับ ตีอย่างเดียว ตีเท่านั้นที่ครองโลก หวด หวดเข้าไปครับ หวด หวด จะกระโดดฟันก็ได้นะ แบบนี้ก็ได้ ปึ๊บ หรือว่าจะแบบฟันธรรมดาก็ได้นะครับ มันก็แรงพอๆกัน กระโดดฟันก็ 60 ถ้าตีธรรมดามันก็ตีเร็วอยู่แล้ว ทีละ 24 นะครับ ตรงนี้นี่แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยครับ ว่าจะยังไง แต่ที่แน่ๆ เงินเราจะเร็วกว่าเขาหน่อยนึง เพราะว่าเขามีคนเก็บแร่น้อยกว่านะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือใครได้จอมเวทเร็วกว่ากันเท่านั้นนั่นแหละครับ ถึงจะเป็นตัวตัดสินชี้วัด ตัวชี้ขาด ตัวชี้ขาด เราจะเป็นจะต้องได้ตัวจอมเวทให้ไวกว่าเขานะครับ เพราะจะได้สร้างความได้เปรียบนั่นเอง ขุดกันเข้าไปครับ นาทีนี้ ฝั่งเขายังไม่ถึงไหนเลย โอเค ฝั่งเขาเพิ่งถึงตรงนั้นเองครับ คนเก็บแร่เขามี 1 2 3 4 คน มีกัน 4 คน ส่วน unit ที่เหลือก็ตามสภาพครับ เราต้องการเงินอีกราวๆ300จะได้จอมเวทคนแรกนะครับได้ละจอมเวทมาแล้วครับโอ้สบายสบายครับ ได้จอมเวทสัก2คนนี้จะดีมากได้จอมเวท2คนเราชนะแน่นอนครับ 100% ไม่มีแพ้ โอเค number one เลยอย่างนั้น แต่ถึงเราจะได้จอมเวทแค่คนเดียวมันก็ยังโอเค number one อยู่ดีนะครับ ถือว่าใช้ได้ ไม่แย่ไม่แย่ ตอนนี้เราต้องการเงินอีก800นะครับในการที่จะได้จอมเวทมาอีก1คน แต่ก่อนหน้านั้นครับ ขอป่วนหน่อยเถอะ ขอทำให้เขาเสียเงินโดยใช้เหตุไปสักเล็กน้อย นั่นครับยิงกันอยู่ตรงนั้นครับ ทำอะไรครับผมทำอะไร ขออีกทีนึงขออีกทีนึงขออีกทีนึง เบครับเรียบร้อยแค่นี้พอ อะไรครับผมสเปียตอน เดี๋ยวจอมเวทเราก็มาแล้วครับรออีกนิดหน่อย บุกไปเลย เรียกได้ว่าบุกไปเพื่อถ่วงเวลานะครับบุกถ่วงเวลาไปเฉยๆโอ้เขาเริ่มยิงเราละถอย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  ถ้าถอยแบบนี้เขาจะตีเราไม่ได้นะครับประมาณว่าแบบนั้น ประมาณว่าแบบนี้และประมาณว่าแบบนั้นครับ หลบอยู่หลังป้อมนักธนูจะยิงเราไม่โดนนักธนูเขาก็ถอยเหมือนกันแต่เราไม่ถอยครับเราบุกต่อครับ มียิงเราครับมียิงเราครับผม ยิงทำไมครับยิงทำไมครับ ขอหนึ่งทีครับ ขอเน้นๆหนึ่งทีครับผม แล้วขอยิงเวทอีกหนึ่งทีครับ บึ้มครับผมบึ้มครับผมโอเคครับผมโอเค number one ครับผม ขอนักธนูอ่ะ ให้มันถึงนักธนูสิครับ เยี่ยมครับ เยี่ยมยอดเยี่ยมกระเทียมดองเข้าไปครับผม จะดองกระเทียมทำไมครับโอเคกลับบ้าน ไม่เอาไม่เอาไม่เอายังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบยังจบไม่ได้ครับทัพเสริมมันน่าจะโหดอยู่ ขอจอมเวทอีกสัก2ตัวนะให้มีจอมเวทสัก4ตัวนะครับ ตอนนี้มีจอมเวทอยู่ตอนแรกว่าจะเอา4คนตอนนี้มีอยู่1 2 3 4 5 6คนครับ7คนมาแล้วเนี่ยไหนๆก็7คนแล้วก็ให้มันครบ8ไปเลยครับ8ก็ค่อยบุกจบเกมกันตีให้แตกไปเลย แค่ไอ้จิ๋วนะก็แตกแล้วนะเอาจริงๆนะ มา ยิง โบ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 ก็อยู่ตรงนี้ครับ บึ้มเข้าไป จอมเวทก็บึ้มไปไอ้จิ๋วก็ตีไปครับผม ไอ้จิ๋วตายก็เสกขึ้นมาใหม่ มันจะไปมีอะไรมากไปกว่านั้นครับกำลังเสริมมาแล้วครับ กำลังเสริมเป็นอะไรครับโอ้โหก็เยอะอยู่ มันก็โอเค number one อยู่ครับ บึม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 แต่ว่ากำลังเสริมแค่นั้นสู้เราไม่ได้อยู่แล้ว number one number two อะไรครับผมเรียบร้อยครับ จบ อ่า สบายสบาย barricade ครับมันง่าย แต่ถึงจะง่ายยังไงมันก็ใช้เวลาเยอะอยู่นะ ใช้เวลาตั้ง9นาที39วินะ โอเค และนี่ก็คือภารกิจที่ 55 56 นะครับผมที่พี่อาร์ม CatZGamer นำมาเล่นให้ดูในวันนี้นะครับ ถ้าชอบใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยเนอะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม